สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า วันหยุดนี้นะคะ วันอาทิตย์นั่นเองนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ อยู่ไหนกันเอ่ย ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า วันถ้ายังไม่ได้ไปเที่ยวไหน หรือว่ากำลังนั่งรถไปเที่ยวไหนนะคะ ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูไลฟ์สดของเราก่อนนะคะ กับอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ในอำเภอพนมสารคามคือ เอส ซี ยูสคาร์ ของเรานั่นเองนะจ๊ะคุณลูกค้า อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ นะคะ คุณลูกค้าภาพชัดไหมเสียงชัดไหม บอกกันหน่อยเนาะ อ่า ก่อนอื่นก่อนนะชมพู่ต้องขออนุญาตกดไลค์กด แชร์ให้ตัวเองก่อนนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ แต่รถของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองเนาะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยคือถนนสามศูนย์สี่นั่นเองนะคะ เรามีรถให้ท่านเลือกมากกว่าร้อยคันเลย ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ หรือว่าจะเป็นเออเก๋งเล็กเก๋งใหญ่กระบะตอนเดียวกระบะแคบสี่ประตูนะคะโฟวินไม่โฟวินมีหมดนะจ๊ะตัวสูงตัวเตี้ยเรามีหมดเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ กดไลค์กดแชร์กันออกไปให้เยอะๆเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อืม อ่า วันนี้นะคะจะพามาดูรถอะไรเอ่ย คือจะพามาดูรถยนต์เจ็ดที่นั่งที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่า มิวเซเว่นมีมีไหมมิวเจ็ดมีไหมดาร์เจ็ดที่นั่งตระกูลนี้มีไหม มีเข้ามาแล้วนะคุณลูกค้าขาที่กำลังถามหากันอยู่เนาะวันนี้รถมีเข้ามาแล้วแพนไปรอบๆคันให้ลูกค้าดูก่อนเลยค่ะอ่าแพนไปรอบๆคันให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะจ๊ะ คันนี้แบบสีสวยมาก และแถมมันได้ยางใหม่ไปอีกนะคะโอ้โหแบบ โคตรสวยโคตรคุ้มอ่ะคุณลูกค้า โคตรสวยและโคตรคุ้มมากคันนี้ ได้ไปรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ ได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะ อ่า นี่จ้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะเอาไปดูภายในกันเลยลูกภายในคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะตกแต่งด้วยด้านข้างจะเป็นลายไม้นะคะ เป็นลายไม้นั่นเองคันนี้เขาบอกว่าเป็นโฟวิน เป็นโฟวิน ใช่แล้วคุณลูกค้าฟังไม่ผิดเป็นโฟวินนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยข้างหน้าเขาจะเป็นตกแต่งด้วยลายไม้ทั้งหมดนะคะ สวยๆงามๆมาเป็นเกียร์ออโต้โฟดูตรงไหนนี่เลยจ้านี่นั่นเองนะคะจะขับกี่ล้อกับขับสองขับสี่เลือกกันเลยจากคุณลูกค้าพวงมาลัยก็เป็นของ power แล้วนะจ๊ะนี่ก็ตกแต่งได้อะไรไหมสวยงามมากๆฟังก์ชันครบนะคะมีจงมีจอแอร์หลังคนนั่งหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ เรา เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะ ดูดีรู้ทันสมัยมากๆเนาะเพราะว่ามาฟังก์ชันครบครันแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะคุณลูกค้าค่ะ มิว เอ็ก ปีสิบห้าสิบหกมีไหมครับ ตอนนี้มีแต่เป็นมิวเซเว่นมิวเจ็ดนั่นเองนะคะคุณลูกค้ามิวเอ็กตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีเข้ามาเลยนะคะ ถ้ามีเข้ามาจะรีบ ติดต่อกลับไปหรือว่าเราจะรีบมาไลฟ์สดให้คุณลูกค้าดูเลยเนาะ อ่าตากล้องต้องไปข้างหน้าแล้ว อ่า สวัสดีนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาดูแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ วันนี้จะไม่มีกำลังใจจะพูดแล้วเนี่ยคนดูน้อยหน่อย อ่ะมาอีกคันหนึ่งเลยค่ะคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-max สี่ประตูนั่นเองเอ้ยแคปนั่นเองนะคะขอโทษค่ะแคปเปิดได้นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นั่นเองสีดำ X Series เครื่อง สองจุดห้า หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ อ่าคันนี้สวยงามมากๆโดดเด่นหล่อมาเลยแหละคันนี้เรียกว่าหล่อเลยก็ว่าได้เพราะว่า รถสวยจริงๆนะจะเอาใจพ่อบ้านแม่บ้านใจกล้าเลยค่ะติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมติดแบ็คลิสต์เกี่ยวกับอะไรคะคุณลูกค้าติดแบ็คลิสต์เรื่องอะไรมาเอ่ยนะคะ ไออ้วนแม่เรียกกินข้าวนะคะรบกวนคุณลูกค้านะคะทักแชท add ไลน์มาหน่อยเนาะทักแชทข้อความเพจเรามาได้เลยนะคะแล้วก็เออติดแบ็คลิสต์เกี่ยวกับอะไรนะคะเดี๋ยวให้พี่เซลล์คุยกับเราก่อนได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ อ่านะคะ อ่ะภายในคันนี้นะคะ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆรอบว่าจะเป็นลักษณะเด่นของเขาอยู่แล้วนะคะ เชิญบนกันเลย อ่าลูกค้ามาพอดีเลยลูกค้าวันนี้มาทำสัญญากันหลายคนเลยนะจ๊ะ อ่าคันนี้นะคะจะเป็นรถ นี่เลยนะคะเห็นไหมว่า X Series เป็นตัว X นี่เลย พวกคอนโซลของเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะตัดกันสีแดงเลยนะคะมีเดินเส้นแบบนี้นะคะสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า เออ คันนี้ปีสิบห้าราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดค่างวดอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ เรามีทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่ขอแอบนอกจาก Isuzu มาแป๊บนึงมาคันนี้ต่อไปเลย คันนี้เป็นมิตซู Triton นั่นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เห็นไหมว่ารถเขาสวยมากสีขาวนะคะ รถสวยไม่พอราคาเบามากๆ ราคาเบาไงราคาที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเอง คันนี้เป็นสีขาวนะคะที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ผ่อนผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวด ค่างวดที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อืม ใครอยากดูรถนะรถคันไหนดูรถอะไรนะคะ บอกกับเราได้เลยนะจ๊ะ ภายในคันนี้นะจ๊ะ หุยเขาบอกว่า รถสวยไม่พอนะ ไมล์น้อยด้วย ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเองอะคันนี้เป็น แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power multi function airbag เอ บี เอส แล้วนะจ๊ะ เกียร์ธรรมดามี ห้า เกียร์นั่นเองนะคะ วิทยุ ซี ดี เล่นได้หมดเลยนะคะ เออ สวยงามอะได้เป็นเบาะหนังเดินได้ตะเข็บด้วยสีขาวด้วย ง่ายต่อการดูแลและทำความสะอาดใช่ไหมนะคะ ใช่แน่นอนค่ะ มันง่ายต่อการดูแลและทำความสะอาดนั่นเองนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะนะรถสวยรถดีนะคะ หาที่ไหนได้ก็ต้องที่ เอส ซี ยูสคาร์นะคะ ต้องมาดูที่นี่เพราะลูกค้าอยากได้รถที่ดี อยากได้รถที่สวยนะคะ อยากได้รถที่ราคาเกินคุณภาพนั่นเอง ราคาคุณภาพแบบพูดผิดต้องพูดว่าราคานิดเดียวแต่คุณภาพแบบเต็มร้อยอะลูกค้าต้องหาที่ เอส ซี ยู Car ของเรานั่นเองนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะอ่ะมาคันนี้เลยค่ะ Isuzu นะคะ ขอกลับมาที่ Isuzu เหมือนเดิม ติดฟิล์มไฮคูลให้ใหม่รอบคันเป็นฟิล์มแต่งสีเขียวนั่นเองนะคะ ฟรีแม็กใหม่ยางใหม่และใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า เอาใจพ่อบ้านแม่บ้านใจกล้ากันอีกเช่นเคยนะคะ โหรถแบบ ออกไปคือเอาไปซิ่งไปแซดได้เลยรับสาวรับหนุ่มได้เลยคันนี้นะคะ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรใหม่แล้วนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเนาะอ่าคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนั่นเอง สีครีมครีมแบบนี้เลย สวยมากๆ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ Isuzu All New Cab สองจุดห้า แซด เกียร์ธรรมดาคันนี้เลยค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยจ้าอ่า ค่ะ อ่า นี่คือรายละเอียดนะคะ ป้ายราคาของเรา อ่า น้องพลอยช่วยพี่พูดหน่อยจ้า
รถคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่น ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดเริ่มต้นที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ รถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะ พร้อมซิ่งพร้อมแซส ติดฟิล์มไฮคูลฟิล์มซิ่งนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เรียบร้อยนะคะ
อ่า นี่นะคะ คือสวยมากปิดประตูเปิดประตูเขาก็จะมีไฟกระพริบกระพริบแจ้งเตือนบอกเรานั่นเองนะจ๊ะคุณลูกค้า หรือคุณลูกค้าอยากดูเป็นกระบะตอนเดียว เราก็มีนะคะคันนี้เป็น Isuzu D-max ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองราคาที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ อ่ารถสวยมากนะคะคันนี้ได้เป็นตู้ใหม่เลยนะคะ ตู้สูงสองเมตรสิบเหมาะกับการไปวิ่งร่วมนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาถามเยอะมากเลยนะจ๊ะตอนนี้เรามีมาให้แล้ว ให้แล้วนะจ๊ะ ไอ้อ้วนแม่เรียกกินข้าวคุณลูกค้าค่ะชมพู่ขออนุญาตขอเบอร์โทรติดต่อกลับหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราคุยกันเนาะหลังไมค์ดีกว่าว่าติดขัดตรงไหนเรื่องเอกสารเป็นมากันยังไงเนาะขออนุญาตนะคะให้ลูกค้านะคะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้หน่อยเนาะ มีมิวเจ็ดไหมมิวเซเว่นมีครับไปเลยลูก นั่นเลยนะคะที่ลูกค้าเห็นเลยนะจ๊ะ เป็นได้เป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสีสวยมากคันนี้เป็นโฟร์วิน
นี่นะคะมิวเซเว่นค่ะ
นะจ๊ะได้ยางใหม่คือออกไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะแล้วคันนี้สวยมากๆเลย ภายในของเขานะคะ อย่าย้ำไปอีกรอบ นี่ คุณเฉลิมคุณเฉลิมรารถสวยครับขอบคุณค่ะ อันนี้ค่ะคือภายในของมิวเจ็ดหรือมิวเซเว่นนั่นเองนะจ๊ะ ภายในเขาจะตกแต่งด้วยลายไม้ตัดด้วยลายไม้คอนโซลตรงนี้นะคะ Airbag เอ บี เอส เนาะเกียร์ออโต้นี่นะคะจะขับเคลื่อนกี่ล้อดูตรงนี้เป็นโฟร์วินไฟฟ้านั่นเองนะจ๊ะ อืม อืม ดูภายในกันเลยว่าครบครันจริงๆนะคุณลูกค้าเขาบอกว่าครบจริงๆขออนุญาตเอ่อทักแชท add ไลน์กลับไปนะคะคุณลูกค้าค่ะเพื่อไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ และให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่รถอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราทักแชท add ไลน์ไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมเนาะตอนนี้ลูกค้าเริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าจะเริ่มเข้ามาแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันอีกรอบนึงเนาะวันนี้ชมพู่ขอกราบลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปดูลูกค้าก่อนเพราะว่าตอนนี้ชมพู่มีนัดทำสัญญานั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันที่เดิมที่นี่เลยนะคะวันนี้กราบสวัสดีค่ะ